ครับในปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยมีวัคซีนโควิด -19 อยู่ 2 ประเภทนะครับแล้วก็จะนำเข้า 1 ประเภทนะครับซึ่งประเภทแรกเป็นประเภทวัคซีนเชื้อตายนะครับซึ่งประกอบไปด้วยวัคซีนของบริษัทซิโนแวคและบริษัทชิโนฟาร์มนะครับประเภทที่ 2 เป็นวัคซีนไวรัสเวกเตอร์นะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกานะครับนอกจากนั้นเราก็ยังมีวัคซีนในกลุ่ม mRNA ซึ่งเราน่าจะนำเข้าในอนาคตอันใกล้นะครับซึ่งประกอบไปด้วยวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์และโมเดอร์นานะครับผมก็เชื่อว่าในอนาคตอีกไม่ช้านะครับเราก็คงมีวัคซีนในกลุ่มของโปรตีน subunit ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งน่าจะมีการนำเข้าในประเทศไทยซึ่งเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูงมากทีเดียวครับ ครับวัคซีนในกลุ่มประเภทเชื้อตายเนี่ยซิโนแวคและซิโนฟาร์มนะครับมีประสิทธิภาพในการครอบคลุมสายพันธุ์แอลฟาและสายพันธุ์ดั้งเดิมได้เท่านั้นนะครับส่วนประสิทธิภาพในการกลุ่มสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างน้อยและก็ไม่ได้ครอบคลุมสายพันธุ์เบต้าและแกมมานะครับในส่วนวัคซีนประเภทไวรัสเวกเตอร์นะครับก็สามารถครอบคลุมได้มากขึ้นนะครับในแง่มุมที่ว่าสามารถครอบคลุมสายพันธุ์แอลฟาและเดลต้าได้แต่ไม่สามารถครอบคลุมสายพันธุ์เบต้าและแกมมาได้ครับส่วนวัคซีนในอนาคตที่เราจะนำเข้าซึ่งก็คือวัคซีนในกลุ่ม mRNA ทั้ง 2 ชนิดนะครับประกอบไปด้วยของบริษัททางไฟเซอร์และโมเดอร์นานะครับก็สามารถครอบคลุมได้ทุกสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ที่ทางองค์การอนามัยโลกเรียกว่า Variant of Concern นะครับซึ่งประกอบไปด้วยสายพันธุ์แอลฟา เดลต้าเบต้าและแกมมาครับ ครับโดยทั่วไปวัคซีนประเภทต่างๆของโควิดมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับแต่อย่างไรก็ตามยังขึ้นอยู่กับชนิดของวัคซีนที่เราให้ผู้ป่วยด้วยครับโดยทั่วไปวัคซีนประเภทเชื้อตายอย่างเช่นวัคซีนชิโนแวคและชิโนฟาร์มเนี่ยมีผลข้างเคียงเพียงเล็กน้อยและไม่ได้แตกต่างกับผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นกับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับอาทิเช่นนะครับอาจจะมีอาการอ่อนเพลียปวดหัวปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับหรือมีไข้หรือปวดที่บริเวณที่เราฉีดวัคซีนไปนะครับส่วนวัคซีนประเภทไวรัสเวกเตอร์นะครับของบริษัทแอสตราเซเนกานะครับก็มีผลข้างเคียงเช่นเดียวกันกับวัคซีนชิโนแวคและชิโนฟาร์มนะครับหากแต่จะมี ผลข้างเคียงพิเศษบางอย่างเกิดขึ้นอาทิเช่นนะครับลิ่มเลือดแข็งตัวนะครับหรือ อาจจะมีอุบัติการของคนไข้ที่เป็นไขสันหลังอักเสบเกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนก็ได้นะครับซึ่งอุบัติการเหล่านี้ได้เกิดขึ้นน้อย ส่วนวัคซีนในกลุ่มประเภท mRNA ของบริษัท Pfizer และ Moderna นะครับนอกจากผลข้างเคียงที่เราเจอทั่วไปก็ยังมีผลข้างเคียงที่พิเศษที่เกิดขึ้นได้นะครับอาทิเช่นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับเยื่อบุหัวใจอักเสบ การเต้นผิดจังหวะของหัวใจนะครับรวมถึงมีอาการปวดหัวกรดไหลย้อนนะครับมีต่อมน้ำเหลืองโตที่รักแร้ได้นะครับซึ่งเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจำเพาะต่อวัคซีนประเภทนี้ซึ่งเกิดในอุบัติการณ์ที่อาจจะไม่ได้สูงมากนักนะครับ วัคซีนทุกประเภทเนี่ยสามารถลดอัตราการเสียชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงการเกิดโรครุนแรงได้ด้วยนะครับดังนั้นทุกคนควรจะได้รับวัคซีนอย่างเร็วที่สุดนะครับโดยไม่ลังเลนะครับข้อที่2ผมอยากจะฝากว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากวัคซีนเนี่ยพบได้น้อยนะครับแต่ประโยชน์ที่เราได้รับจากการฉีดวัคซีนนะคุ้มค่ากว่ามากครับ